สวัสดีครับผมช่องโกโกไลท์นะครับผม เช้านี้นะครับก็ มากินข้าวกันนะครับ
ไข่ดาวฟองเดียวพอไหม
โอ้โหนูนปอน จานที่ไหนครับ
กันตักไปตรงรถครับ
อ้าวเหรอ โอ้โห ผม
อยากกินขนมปัง อยากกินขนมปังขนม
ฮะ ฮะ ทำไม่เป็น เอาซ้อนกระสอบเพื่อนน่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักกับข้าวไปกินข้าวนะครับ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะ
อยากให้มันหนาวกว่านี้นะ
เป็น ไข่ดาว ข้าวผัดแล้วก็ไส้กรอกนะครับผม
เห็นเขาบอกว่า8 องศา ตื่นมาไม่เจอ8 องศา
โอ้โหบต้นไม่หนาวเลย
ไม่หนาวหนาวว่ากินน้ำเนี่ย
ลุกขึ้นมาถอดเสื้อตอนไหน
ไม่ได้ถอด
เอาไม่ถอดเลย
ว่าจะถอดหลับมันไม่ตื่นมันห้ลับแบบหลับ
โอ เอาปอนมานั่งเปียมานั่งพี่เมียละนั่ง
หลับสบายมาก คือมันเหนื่อยไงปกติมันถ้าไม่เหนื่อยมันก็ตื่นอยู่หรอก
ติ
แต่มันเหนื่อยมันหลับยาวไปเลย
แม่นบ่ครับ
สวัสดีครับ มันก็นั่งบ่าลุงเช้าเย็น
บรรยากาศวิวด้านนอกนะผมเนาะ
ไรสาระอรุณสวัสดิ์จ้าบ่าวต้นนะครับสมเกียรติ
หมอกสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมา
ใครจะบำรุงไข่เอ้ยใครจะกินไข่เพื่อบำรุงร่างกายครับมีเพิ่มนะครับ
ปิ้งขนมปังให้น้องปอน มีบำรุงไข่ด้วยนะครับผมนะ
พูดสั้นไปเดี๋ยวความหมายเปลี่ยน โอ้หมอกนี่อยู่กับเรานานเลยวันนี้หมอกอยู่กับเรานาน
เดี๋ยวจะเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านด้วยอยู่ หมอกนี่
เดี๋ยวพี่ลงไปส่ง
นะ
พี่ลงไปส่งแต่พี่ไม่ได้ส่งถึงข้างล่างนะพี่ส่งแถวๆนี้
บ่
อาจจะมีแรงผลักจากข้างหลังไปหน่อยนึง
มีอย่างเนาะ
เดี๋ยวลงไปเก็บมาเยอะๆได้เก็บมาเผื่อด้วย
ครับ
สรุปแล้ว
ไอ้บักเก็ตตอนนี้นะไอ้บักเก็ตเช้าๆนี้นะโอ้โห สุดยอด
หมดแล้วนะครับผมนะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ
ลุงจิมนะ
เดี๋ยวเราจะมาซดน้ำร้อนกัน
ถ้าลานเพื่อเขาใส่ข้าวต้มข้าว
ฮะ พูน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 
เขย่าไม่ว่าแต่อย่าเอาถึงน้ำ
นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโกไลท์ด้วยนะครับ